สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำทับมานะคะแม่ฝนจะชวนน้องโบซอนมา ปั่นจักรยานชมวิวค่ะอยู่ในบ้านเบื่อแล้วใช่ไหม
แต่ เข้าข้างในไม่ได้เพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ
พอล็อกดาวน์เราก็เลยปั่นข้างนอก โอเค
งั้นเรามาขี่กันเลย
พร้อมไหม
อ่ะฮะ
อ่ะเดี๋ยวโบซอนจะโชว์วิวเพื่อนๆใช่ไหมทำร่วงนะลูกสวนยางขวามือ
นี่ค่ะสวนยางสามีนะคะ
ดูสวนยาง
ต้องถ่ายตรงนี้บ้างนะโอ้
เอาเลยเต็มที่
นี่นะคะเป็น โรงแก๊สนะคะ
ไม่ใช่
อ้าวอะไรอ่ะโรงงานนะคะ
ลงน้ำลงเก็บน้ำโอเคเรากำลังจะเลี้ยวผ่านกำแพงนะคะ
โรงน้ำ ใช่ค่ะ
โอ้พร้อมยัง
โหนี่ต้นไม้ยางคะติดแล้วมือเหนียวเลยนะคะ นี่สีขาวเฮ้ยมี
สวยไหมสวยไหม
อุ้ยอันนี้นะคะใครเคยดูเจ้าหญิงไม้ไผ่บ้างเอ่ยนี่ไม้ไผ่
เออจริงด้วยไม้ไผ่
และนี
น้อง่โบซอนเดี๋ยวแม่เลี้ยวขวาข้างหน้าซ้ายมือจะเป็นอ่างเก็บน้ำทับมาวิวสวยเลขสวยให้เพื่อนๆดูซิ
นะคะ โอเคมาดู นี่นะคะ มันจะกว้างเราต้องวิ่งให้ได้นะคะ
โอ้
เราต้องวิ่งให้ได้ถึงตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็ไปถึงตรงนี้เลยนะคะ โอ้ งดงามมากค่ะโอ้โหแม่ตีกระดิ่งแล้วค่ะ
หนูมาปั่นบ้างไหม
ไม่ค่ะหนูปั่นไม่เป็นค่ะนี่จักรยานสองล้อนี่ค่ะห้ามว่ายน้ำนะคะห้ามตกปลาแล้วก็ ห้ามให้อาหารปลาด้วยนะคะ
มีปลาไหมเนี่ย
น่าจะมีนะแม่หนูว่าน่าจะมีนะคะแม่หนูว่าน่าจะมีเพราะว่าลุกขนาดเนี้ย
เออ
<laughs> โบซอนถือเองนะคะเพราะว่า พ่ออามวิ่งไม่ได้นะคะพ่ออามเหนื่อยนะคะ
นี่สวนน้ำทับมา
อ่างเก็บน้ำทับมานะคะซึ่งตอนแรกนะคะโบซอนไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ โบซอนเอาอย่างนี้นะคะตอนแรกโบซอนยังอยู่ฝั่งที่ไกลสุดตรงนี้นะคะและโบซอนก็ ขี่ไม่ไหวก็เลยกลับบ้านค่ะ อย่างกับที่หมดงาม ให้ดูวิวก่อนนะคะเขาว่าวิวอ่ะมันสวยแน่นอนค่ะ
วันนี้สวยไหมคะ
เนี่ยค่ะทุ่งหญ้ากับภูเขาค่ะบูภูเขานะคะ โหเสื้อแม่ขาวๆแล้วค่ะแม่ นี่นะคะหมาสีขาว หมาสีขาวจะพรางตัวได้นะคะเพราะว่ามันสีขาวเหมือนกับ พื้นผิวนะคะ นี่นะคะเรามาทันเวลาค่ะลมเย็นชิวๆนะคะอุ้ยผมโบซันปิวเลยนะคะ โอ้แอ่งแล้วก็มีหมาตัวดำด้วยค่ะ โหนี่นะคะเฮ้ยเหมือนทะเลมากเลยอะค่ะแม่มีคนมาเล่นด้วย นี่นะคะเราเพิ่งเปลี่ยนจักรยานใหม่นะคะเพราะว่านี่นะคะที่บอกของโบซอนให้นั่งนะคะแล้วโบซอนก็ถือกล้องให้ทุกคน ชมวิวกันนะคะ
นะ
นี่ต้นข้าวหรืออะไรอะคะแม่
ไม่ใช่ต้นข้าวแม่เดาไม่ถูกไม่รู้สับปะรดหรือว่า หัวมันก็
สับปะรดหรือเปล่า อย่าลืมมาวิ่งด้วยนะคะวิ่งก็มีประโยชน์นะ
เอาพี่จะเดินมาวิ่งกัน
โหนี่ค่ะ สงสัย พอเข้าไปต้องมีสัตว์น่ากลัวแน่เลยค่ะอย่างเช่นสิงโตอ่ะเพื่อนๆกลัวสิงโตกันไหมคะ โหนี่ค่ะ happy มากเลยค่ะจะได้มาชมวิวนะคะ happy สุดๆนะคะ โหแม่ โหนะคะเหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยไป
เว้ยเราจะถึงที่จุดหมายของเราวิเดียแม่เราต้องหลงทางเราต้องเป็นคนป่า แม่ นี่เราจะมาผจญภัยในป่าเหรอคะแม่ฮะ ถึงแล้วถึงแล้วครับ เฮ้ยอุ้ยขอบคุณถึงสักทีในที่สุดก็ถึง อุ้ยสั่นอ่ะโอ้ย
จับดีๆนะ
ได้ยินเสียงหมวกกันน็อกหนูไหมครับใช่เสียงตุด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 เลยค่ะ
อ้าวเราก็ขับกันได้ประมาณรอบครึ่งนะคะน้องโบซอนเหนื่อยไหมลูก โอ้เหนื่อยมากเลยนั่งเฉยๆเอ้ยไปไหน เร็วปิดคลิปก่อนสนุกไหมคะมาอีกไหม
สนุกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมาอีก ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะบาย
บ๊ายบายอย่าลืมนะคะอ่างเก็บน้ำทับมาระยองสวยมาก